สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ไม่เห็นคือวิ่งอยู่แถวนี้เลยนะคะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเพราะว่า
วิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่
ใช่ค่ะเพราะว่ามัวแต่เช็คสัญญาณให้กับน้องๆที่จะเข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับมิมีเราซื้อแล้วก็อยู่กับคุณครูพี่ฝันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราสองคนไม่ได้มาแค่สองคนนะคะเรามีรุ่นพี่นะคะหนุ่มหล่อสาวสวยนั่งอยู่ในจอด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเขาจะมาแชร์เทคนิคนะคะเออเพราะบางคนเนี่ยเทคนิคอะไร
อืม
เทคนิคการเรียนภาษาจีนอย่างเดียวไม่พอเรียนไปเพื่อขอทุนการศึกษาด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าหลักสูตรของเราเนี่ยพยายามผลักดัน
อืม
พยายามช่วยเหลือนักศึกษาพยายามโอเคหนูไปสอบแล้วลูกหนูจ๋ายื่นทุนแล้วลูกมาเลยลูกนะเราพยายามผลักดันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ตีและพี่อัดเนี่ยไม่มีพื้นฐานภาษาจีนหนึ่งซื้ออันนี้รู้เลยเพราะว่าเราสอนน้องตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะ ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนแต่ว่าวันนี้ค่ะ ได้รับทุนการศึกษาแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องสองคนแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะเริ่มจากพี่อัดเลย
ครับ ครับผมสวัสดีครับ พี่อัดนะครับนายอัศดายศริพินก็ตอนอยู่หลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนครับชั้นปีที่สามครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ต่อมา
พี่ตีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตีนะคะ ชื่ออภิญญาเรืองปราดค่ะ ตอนนี้อยู่ปีที่สาม หลักสูตรธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียนค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนาะครูวิฝันก็ขอแสดงความยินดีกับพี่อัดและพี่ตรีอ่ะแจ้งข่าว
ตบมือค่ะ
แจ้งข่าวน้องๆใน Facebook แล้วก็ TikTok ด้วย ปีนี้หลักสูตรเรานักศึกษาขอศึกอ่ายื่นทุนการศึกษาของสถาบันขงจื่อเพื่อจะไปเรียนที่จีนนะคะ
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยกวางสีปีนี้นักศึกษาหลักสูตรเราได้ทุนทั้งสิ้น ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคนปรบมือค่ะ คือไม่ใช่ว่า
เป็นเป็นตัวเลขที่ครูตกใจมาก
ตกใจมากนะคะ คือไม่ใช่ว่าเราได้เยอะเพราะว่าอะไร คือแต่คือมันเป็นความสามารถนะคะความสามารถของนักศึกษานะคะ
อืม
ที่ตั้งใจนะคะ เพราะว่าพอเข้าเกณฑ์ปุ๊บเข้าข่ายปุ๊บแน่นอนแหละ
อืม
ว่ายังไงหนูก็ต้องได้นะคะเออก็เป็นอะไรที่เราภูมิใจในตัวน้องๆมากๆเลยนะคะ
อืม
ที่วันนี้เห็นตัวเลขคนที่ได้ทุนการศึกษาตรงนี้นะคะก็ดีใจแทนแทนน้องๆด้วย
อืม
ดีใจแทนครอบครัวด้วยนะคะ
ก็คือ ได้ทุนอ่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับน้องที่ยื่นทุนเนาะได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ยื่นไปสามสิบคน
สามสิบคน
พลาดไปแค่ห้าคนค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพยายามใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือถ้าไม่ให้ตอนนี้ไปมคงศรีเนี่ยนะคะเขาจะมีแบบว่าทุนเล็กๆน้อยๆมากมายนะคะ
เนาะ
เช่น
อืม
โควต้าการไปดูงานนะคะ โควต้าของการเขียนเรียงความประกวด แล้วก็จะได้เงินทุนการศึกษา อันนี้มีเยอะแยะมากมายหน่วยซื้อขอการันตี เพราะว่าหน่วยซื้อเนี่ยตอนอยู่ที่จีนปุ๊บแล้วก็ก็ล่ารางวัลพวกนี้เหมือนกันนะคะ เอาเงินไว้กินสุกี้นะคะ เอาเงินไว้กินไหตีเรานะคะ
อืม อันนี้จะเป็นทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่มหาวิทยาลัยกวางศิลป์หนึ่งปีเลยเนาะหนึ่งปีการศึกษาแล้วก็ได้ทั้งค่าโรงเรียนค่าที่พักค่าเงินเดือนค่าครองชีพเนาะทั้งยี่สิบห้าคนเลยอันนี้ก็จะเป็นน้องจากทั้ง
ค่ะ เงินเดือนค่าครองชีพด้วยนะคะอันนี้ ถูกต้องค่ะ
รหัสหกสามที่จะไปเรียนหนึ่งปี แล้วก็รหัสหกสี่แผนการเรียนที่สองที่จะไปเรียนสองปีเนาะรวมกันที่จะเดินทางไปพร้อมกันเนี่ยได้ยี่สิบห้าคนรวมทั้งสองคนนี้
ถูกต้องค่ะ ใช่
แล้วก็สองคนนี้ที่เราเชิญมาเพราะอะไร
เพราะว่าเขามีความพิเศษนะคะคือเขาสวยเป็นพิเศษแล้วหล่อเป็นพิเศษนะคะอ่ะไม่ใช่นะคะ
อืม เออขอเป็นพิเศษ ใช
ใช่ด้วยค่ะใช่ด้วยดีกว่านะคะ
่
คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าน้องๆหลายคนนะกังวลใจว่าหนูเนี่ยไม่เรียนภาษาจีนเลย หนูจบเอกวิทย์คณิตมาศิลป์คำนวณมา หนูไม่เคยเรียนภาษาจีนมาเลย หนูจะทำได้หรือไม่
อืม
วันนี้เนี่ยพี่อ่านและพี่ตีคือประจักษ์แล้วค่ะ ว่าไม่เรียนภาษาจีนมานะคะ รู้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็สามารถมา active ตัวเอง เริ่มวันนี้ก็ไม่สายนะคะ เราจึงอยากจะเชิญพี่ทั้งสองคนนะคะ มาเล่านะคะ สร้างแรงบันดาลใจนิดนึงนะคะว่าทำอย่างไรนะคะอ่ะเราจะเริ่ม
ไปวิ่งเล่นนิดนึง
อ่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฝันค่ะมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ก็อ่ะเราก็มาคุยกับน้องเลยเนาะสองคนนี้คือมาเริ่มเรียนภาษาจีนที่นี่จริงๆเลยไหมคะก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยเรียนจีนมาก่อนหรือว่าติวก่อนเข้าเรียนนิดนึงเพราะว่าต้องมาเรียนหลักสูตรจีนอาเซียนอ่ะพี่อาจก่อน
ได้ค่ะ
อ่าครับของผมว่ามันเคยผ่านตามาช่วงตอนมต้นครับภาษาจีนก็ได้เรียนแค่ตัวเดียวแล้วจากนั้นก็ไม่ได้เจอภาษาจีนอีกเลยจนมาขึ้นมหาลัยเนี่ยแหละครับ
อืมแล้วพี่ตีอะคะ
ของหนูก็เหมือนกันค่ะเริ่มจากศูนย์เลย
อืม
ใช่
อืม
ก็คือแบบไม่ค่อยได้อะไรเกี่ยวกับภาษาจีนด้วย
ปี แล้วแล้วแล้วยังไงถึงแบบถีบตัวเองขึ้นมาขนาดนี้หนูมีแรงจูงใจแรงผลักดันยังไงบ้างคะ
ผมเขาว่าผมก่อนใช่ไหมครับ
สำหรับหนู
ค่ะ
อัด
ผมให้ใคร
อ่ะ
ก่อนเลยค่ะ
อัดก่อนเลยค่ะ
โอเค
แย่งกันพูดแล้วเพราะว่าฉันก็มีแรงบันดาลใจเธอก็มีแรงบันดาลใจนะคะเอาพี่อ่านก่อนเลย
โอเค ก็มันเริ่มมาจากที่ว่าตอนสมัครเข้าสาขานี้เขาบอกว่าต้องใช้เกณฑ์ที่จะได้ทุนไปเรียนฟรีก็คือต้อง เอช เอส เค สามอันนั้นก็เป็น เป้าหมายหลักของผมตลอดก็ต้องผ่าน เอช เอส เค สามให้ได้ตั้งแต่ตอนเข้าเลย
อื
ครับ
ม ก็คือพอรู้แล้วว่าโอเคมาเรียนที่นี่หลักสูตรเนี้ยยังไงปีสามเราต้องไปจีนเรามีสิทธิ์ขอทุนรัฐบาลจีนเนาะเราเอ้ยมีสิทธิ์ขอทุนสถาบันขงจื่อเนาะแต่ว่าต้อง
ค่ะ
เอส เอส เค สามเพราะฉะนั้นฉันตั้งใจเรียนภายในระยะเวลาสองปีฉันต้องได้สามแบบนี้
เออ
ใช่ครับ
ของตีอะคะ
ของหนูจริงๆก็คล้ายอัดเลยค่ะคือเห็นว่าเราต้องสอบทุนเพื่อที่จะแบบว่าให้ได้ทุนใช่ไหมคะหนูก็นั่นแหละมีเป้าหมายนั้นแล้วก็ตั้งใจ อ่าทำฝึกข้อฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่นแหละไปสอบค่ะ
อืมแล้วแต่ละปีแต่ละเทอมเนี่ยเราได้วัดระดับความสามารถภาษาจีนของเราอย่างต่อเนื่องไหมคะ ของเตียคะ พอเรียนแล้วเราวัดเองไหม
ก็วัดค่ะเพราะว่า ก็มีวัดเองด้วยแล้วก็มีเอ่อชาวเราเสือค่ะที่เขาคอยแบบว่าคอยให้วัดอยู่เรื่อยๆตั้งแต่หนึ่งสองสามมาเรื่อยๆอะค่ะ
เสมือนจริงนะคะเป็นการสอบเสมือนจริง
อืม แล้วแต่ละครั้งเนี่ยเราสำเร็จตามเป้าไหมคะ
แรกๆก็ไม่สำเร็จค่ะแรกๆจะร้องไห้เพราะว่างงมาก <laughs> เพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์เลยค่ะใช่แต่ว่าพอเรียนมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆมันก็เข้าใจเองค่ะ
อืม อืม อืมก็คืออยู่ที่ความมุ่งมานะไม่ท้อถอยนะคะเออก็เลย
แล้วพี่อัดล่ะคะพี่อัดตอนสอบวัดระดับตัวเองครั้งแรกตกใจคะแนนไหม
อ่ามันถ้ามันของต้องบอกว่าทางหลักสูตรเนี่ยจะมีให้ทดสอบวัดระดับอยู่เรื่อยๆครับตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยก็ประมาณเหมือนจะเทอมหนึ่งแล้วก็วัดทีหนึ่งประมาณเนี้ยครับซึ่งมันก็
อืม
ช่วงแรกๆผลมันก็มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างครับแต่มันก็ ยังผ่านขึ้นมาผ่านมาเรื่อยๆอยู่ครับ มันก็ไปเรื่อย
แล้วก็คือ ผลการวัดของเราเนี่ยคือเห็นคะแนนแล้วแบบในการพัฒนาของแต่ละครั้งเนี่ย มั่นใจไหมว่าพอถึงปีสองแล้วเนี่ยเราจะ เอส เอส เค สามผ่านแน่นอน
อ่ามันก็มีช่วง <laughs> ก็บอกว่ามันก็มีช่วงที่แบบว่ามันก็มั่นใจแล้วก็ไม่มั่นใจบ้างครับแต่มันแต่มันก็ผ่านมาได้ครับด้วยแบบว่าเพราะว่าเราอยากจะผ่านมาจริงๆแล้วเราตั้งใจกับมันจริงๆมันก็เลยผ่านมาได้ ครับ
อืม ก็คืออย่างที่บอกแล้วว่าพี่พี่รุ่นพี่ทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าภาษาจีนอย่างเดียวนะวิชาอื่นก็ดีเช่นเดียวกันนะคะคืออยากจะเล่านิดนึงในส่วนของกระบวนการในการเรียนการวางแผนชีวิตเพราะน้องบางคนเนี่ยไม่รู้เลยค่ะว่าต้องทำอย่างไรเนาะเข้ามหาวิทยาลัยมามีกิจกรรมด้วยนะคะต้องเรียนด้วยแล้วไหนจะต้องผลสอบต่างๆนานานะคะภาษาจีนฉันก็อ่อนแอภาษาอังกฤษฉันก็มีนิดเดียวอยากจะให้รุ่นพี่ทั้งสองคนเนี่ยนะคะช่วยแชร์นิดนึงว่าหนูจัดการตัวเองอย่างไรกับกับการเรียนค่ะ
สำหรับผมก่อนก็ได้ครับ <laughs> ผมก่อนก็ได้ ก็คือว่าของผมเนี่ยเวลาเรียนของผมจะแบ่งเวลาแบบว่าให้มันแบบว่าชัดเจนไปเลยก็คือถ้าเรียนผมก็จะเรียนเต็มที่แต่ถ้าเล่นผมก็เล่นเต็มที่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าตอนทำงานเนี่ย
ค่ะ
เวเวลาตอนผมทำงานหรือว่าเรียนพวกเนี้ยถ้าอันไหนผมไม่เข้าใจอ่ะผมก็จะเจาะเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเข้าใจมันย้ำมันอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับทุกวิชาเลยบางแต่ถ้าอันไหนมันไม่แบบว่ามันถึงขั้นไม่ไหวจริงก็ถึงแบบไม่รู้จริงๆก็ต้องทักอาจารย์ไปถามอย่างเงี้ยครับว่ามันอันนี้มันคือยังไงยังไงอะครับ ต้องแบบว่าให้เราเข้าใจจริงๆ แล้วก็สิ่งที่ผมมองว่าที่มันสำคัญสุดในการเรียนนี้ก็คือมันต้อง เราต้องเราต้องรักในสิ่งที่เรียนจริงๆอะครับถ้าเราแบบว่าชื่นชอบในสิ่งที่เราเรียนเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยมันจะแบบว่าช่วยให้เรา motivate ให้เราเก่งขึ้นไปเรื่อยๆได้แล้วเราก็แบบว่าเรียนรู้ในวิชานั้นได้อย่างภาษาจีนแรกๆผมก็ไม่ชอบนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าปรับตัวกับทุกวิชาผมแบบพร้อมเปิดรับใหม่ทุกวิชาใหม่หมดที่แบบว่าอะไรจะเข้ามาผมก็พร้อมจะเรียนพร้อมจะเรียนรู้กับมันแล้วก็คือด้วยความพร้อมแบบเนี้ย ผมก็เรียนไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออเราก็ค่อยๆชอบมันไปเรื่อยๆนะแล้วก็มันจะแล้ว พอรู้ตัวอีกทีก็คือแบบว่าเออเราเรียนได้แล้วก็เรียนได้ดีแล้วก็แบบว่ามันก็สอบสอบก็ไปได้ด้วย
ก็เรียกว่ามีทั้งการบริหารจัดการเวลาเนาะแล้วอะไรที่ยังไม่เข้าใจยังไงก็ต้องหาคำตอบให้เราเข้าใจให้ได้ให้เรารู้
ค่ะ
ใช่ครับ
คือจะไม่ไม่ค้างคาว่าอันนี้ไม่รู้ก็ปล่อยไปก่อนอะไรอย่างนี้จะไม่ไม่เป็นแบบนั้นเนาะของพี่
เออ
ใช่ครับ
พี่ตรีล่ะคะมีเทคนิคยังไงบ้าง เพราะว่าเราอะต้องเรียนหนักกว่าเพื่อนเนาะเพราะเราเรียนทั้งวิชาทั่วไปแล้วก็ติวภาษาจีนให้หนักกว่าคนอื่นหน่อยนึง
เออ
ใช่ค่ะมันมันก็อยู่ที่ความขยันเลยค่ะเพราะว่าของหนูเนี่ยบางทีหนูไม่ได้มีสมาธิตลอดเวลาแบบอย่างตอนไปเรียนที่มอหรือว่าเรียนออนไลน์ก็ตามอะค่ะบางทีหนูไม่เข้าใจแต่ว่าพอกลับมาบ้านเนี้ยก็จะขอของเพื่อนดูบ้างถ้าแบบเพื่อนจดทันอะไรเงี้ยแล้วก็มาลองนั่งดูว่าอันไหนที่เรายังไม่เข้าใจมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะดูนั้นแล้วก็ยิ่งตอนเรียนออนไลน์เงี้ยค่ะมันดีตรงที่แบบมันอัดได้ใช่ไหมคะแล้วพอทีนี้เราพอจบคลาสปุ๊บเราก็มาเปิดย้อนดูใหม่ได้หมดเลยก็ดีตรงนี้ค่ะ
อืม
ใช่ก็เป็นพยายามขขยันแบบกลับมาทวนถ้าเราไม่เข้าใจค่ะ
อืมก็คือ ของเทคนิคของพี่ตรีคือต้องทบทวน
ทวนเท่านั้นอืม
ต้องทบทวนเนาะครั้งเดียวไม่ได้ต้องฟังหลายครั้งให้แบบจำให้เข้าใจให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอะไรที่ที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่น้องๆคนไหนที่ฟังแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยถ้าหนูทำเทคนิคเดียวกันกับพี่อั๋นแล้วก็พี่ตรีตรงนี้ด้วยนะคะ
คุณฝันถามหน่อยหนึ่งเรื่องการขอทุนของสถาบันขงจื่อเนี่ยนอกจากคะแนน เอช เอส เค สามแล้วเขาใช้อะไรอีกบ้างคะ
อย่างที่บอกไปนะคะก็คืออ่ะหนูให้ให้เจ้าตัวเล่าดีกว่าว่าก่อน
อืม ทั้งสองคนรู้ใช่ไหมคะว่าเขาใช้อะไรบ้างนอกจาก
เออ หนูยื่นอะไรบ้างยื่นเอกสารอะไรบ้างตอนที่เริ่มแรกแรกเริ่มเลยเนี่ย
เอช เอสเคสาม อ่าของตรีอ่ะรู้รู้ตั้งแต่แรกไหมแล้วก็เตรียมเตรียมตัวยังไงบ้าง
หมายถึงของที่จะต้องใช้ไปยื่นกับทุนเหรอคะหรือว่า
ใช่ เรารู้ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยไหมว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการยื่นขอทุนขงจื่อเนี่ยนอกจากคะแนนภาษาจีนแล้วเราต้องมีอย่างอื่นอะไรบ้างรู้แต่แรกเลยไหมคะ
เอ่อ หนูรู้แค่ว่ามีต้องยื่นคะแนน
คือเราซื้อให้ส่งอะไรยังไงบ้างเนาะ
เอช เอส เค
อืม
ก่อนที่อย่างเช่นกระบวนการในการขอทุยเจนสิ้นนะคะใบคำแนะนำเนี่ยนะคะหนูหนูต้องมีอะไรประกอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราซื้อให้ส่งเข้ามาในอีเมลเอ่ยหรือว่าให้หนูเอาเอกสารมาส่งเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะหนูช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าหนูต้องเตรียมอย่างไรบ้าง
อ๋อก็จะมีเอกสารที่เราชื่อให้มาเอ่อเขียนแนะนำตัวเองอะค่ะ ใช่แล้วก็แบบว่าไม่ยากแบบเพราะว่าเราทักถามเราซื้อได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็มีประมาณนั้นไม่เยอะกับคะแนนเอช
คือพวกเรื่องของ
เอสเค ประมาณเนี้ยค่ะ
กิจกรรมเกียรติบัตรอะไรเงี้ยต้องมีไหมคะ
ต้องมีไหมคะลูกกิตติบัตร
ต้องต้องมีค่ะกิตติ
ว่าหนู
เออ
บัตรด้วย
เก็บสะสมตั้งแต่
หนูก็ลืมลืมไปแล้วนะเนี่ย
เพราะว่ามันเพราะว่ามันมันมันระยะเวลามันนานมากเนาะคือ
แล้วของอ่านนะคะของอ่านนี่เตรียมอะไรบ้างนอกจากเอ่อคะแนนภาษาจีนแล้ว
คะแนนแล้วก็มีเอกสารแนะนำตัวอย่างที่ตีพูดครับแล้วก็มีพวกปฏิบัติเข้าร่วมงานต่างๆแล้วผมว่าแต่ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคะแนน เอช เค ผมมันก็ไม่ได้ดีมากแต่รู้สึกว่าที่มันได้มาที่มันจะที่ที่เขาน่าจะผ่านคัดเลือกน่าจะมาจากคะแนนแบบว่าในแบบคะแนนเรียนของแต่ละเทอมอะครับเพราะว่ามันต้องส่งด้วย
อ่า ทรานสคริปต์ใช่ไหมคะ
ที่ที่อ่าใช่ครับต้องส่งทรานสคริปต์ด้วยต้องมีส่งทรานสคริปต์แล้วก็มีพวกเกียรติบัตรเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับของผมมันก็
สคริปต์
มันมีอันนึงที่ว่าผมได้เข้ากิจกรรมร่วมกับมกวางสีได้ตรงเลยมันจะเป็นงานนะไทยยูอะครับเป็นสามมหาลัยมีกวางสีมีม มีสวนดุสิตแล้วก็มีอีกอีกของมหนึ่งเนี่ยแหละครับถ้าตอนนี้นึกไม่ออกอันนั้นนะครับผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นอันหลักเลยที่น่าจะเป็นตัวช่วยให้ไอ ไอตัวพอร์ตของผมมัน <laughs> น่าจะดีดีขึ้นมาเยอะอยู่
อืมเนาะก็น้องๆก็ฟังแล้วก็อ่ะจำไว้ว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกิจกรรมที่มันเป็นอินเตอร์เนาะเป็นกิจกรรมร่วมกับสถาบันขงจื่อก็ดีหรือว่ามหาวิทยาลัยกวางสีก็ดีรีบเข้าไปทำกิจกรรมนั้นเลยร่วมกิจกรรมนั้นเลยเพราะว่าน้องจะได้ใบ
ค่ะ
certificate ที่เอาไว้ใช้สำหรับประกอบการยื่นขอทุนเนาะของพี่ตีมีเยอะไหม
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่า
certificate พี่ตีมีเยอะไหมคะ
ของหนูก็มีไม่เยอะมากค่ะ แต่ว่าจะมีแบบพวก certificate ของตอนมปลายอ่ะจะไม่ได้ว่าใส่ไปหรือเปล่า แต่ว่าแบบตอนเข้าโครงการตอนมปลายเนี่ยค่ะ ก็มีใส่ไปบ้างเป็นภาษาอังกฤษ
อืม แล้ว แล้วของพี่ตรีพี่ตรีคิดว่าของตัวเองนี่เด่นด้านไหน สิ่งที่ยื่นไปแล้วแบบว่าเออกรรมการน่าจะถูกใจอะไรเงี้ย
อืม
สวยค่ะ
หนูคิด <laughs> หนูคิดว่า หนูก็ไม่แน่ใจจะเป็นเกียรติบัตรด้วย แล้วก็คะแนนหนูด้วยที่แบบ มันก็เกินขั้นเกณฑ์ขั้นต่ำมาประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมเพราะ
ใช่
ม
ฉะนั้น
น่าจะเป็นอยู่ที่ตรงนั้น
ค่ะอย่างที่พี่ตีกับพี่อัดบอกตัวว่าไม่เพียงแค่วิชาภาษาจีนหรือคะแนน เอส เค รายวิชาอื่นๆเนี่ยหนูก็ต้องตั้งใจเรียนเช่นกันเพราะว่าเวลาหนูเอาใบ คะแนนออกมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บอกบอกว่ามันสวยนะคะ
คือเขาเขาดูหมดใช่ไหมคะดูคะแนน เอส เอส เค ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ดูแค่ว่าผ่านแต่ดูว่า
ค่ะ
ผ่านแล้วเนี่ยคะแนนดีแค่ไหนใช่ไหมแล้วก็มี
ยังไงใช่ค่ะนะคะ
ทรานสคริปต์เนาะมี
สคริปต์นะคะ
มีใบรายงานผลการศึกษา
ใช่ค่ะอย่างนี้ค่ะคือก่อนอื่นเนี่ยคือสิ่งที่หนูจะต้องมีแน่ๆเลยก็คือว่าใบผลคะแนน เอส เค
อืม
แล้วก็มีใบแนะนำจากสถานขงจื่อด้วยแต่ก่อนที่หนูจะให้สถานขงจื่อเขาเซ็นรับรองหรือแนะนำหนูเนี่ยตัวหนูเองก็ต้องโดดเด่นนะคะเพราะว่าในใบรับรองของแต่ละคนเนี่ยเนื้อความไม่เหมือนกันนะจ๊ะนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเขียนแบบเป็น
อืม อืม อ๋อ
pattern เดียวกันว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรยังไงเขาจะเล่าเรื่องนะคะเกี่ยวกับตัวของเด็กคนนั้นว่าทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะมีความสามารถอย่างไรนะคะตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆตอนที่เวลาพิจารณาทุนเนี่ยเขาก็จะดูจากตรงนี้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรมาบ้างนะคะ
อื ม อืมต้องเขียนต้องเขียน study plan ส่งไหมคะ
study plan ไม่ต้องนะคะแต่ว่าต้องมีเอ่อข้อความแนะนำตัวนะคะเออ
อืม อืม
หนูชื่ออะไรมาจากไหนนะคะคือเป็นการแนะนำตัวที่แบบว่าไม่ได้ยาวจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เรียบง่ายจนเกินไปนะคะ
อืมอาจจะต้องมีสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนในการจะเอาความรู้กลับมาพัฒนาอะไรแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทุกคนนะคะที่ส่งมาไม่ต้องกลัวว่าหนูจะเขียนยังไงหนูไม่รู้ว่าหนูจะเขียนยังไงเลยไม่เป็นไรหนูส่งมานะคะทุกตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อทุกคนเนี่ยจะดูแล้วทุกคนเนี่ยเราซื้ออ่านหมดเลยนะคะโอเคดูว่ามันมันเขียนโอเคไหมมีตรงไหนที่ปรับปรุงบ้างคนไหนที่ไม่โอเคเนี่ยก็จะโดนตีกลับแล้วก็แก้กลับมานะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำได้นะคะซึ่งหนูไม่ต้องกลัวระหว่างยื่นขอทุนเนี่ยเราซื้อก็คือเจงที่บอกกันมาว่านัดมาลงทะเบียนที่มอเลยนะคะวันนั้นเล่าให้ฟังได้ไหมล่ะแชร์นิดนึงได้ไหมวันที่
อืม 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 อืมวันที่เรามายื่นขอทุนอ่ะ
ลงทะเบียน มันยากเย็นแค่ไหน
ยากไหม
นะคะ อยู่ดีๆระบบก็ล่มนะคะกลับบ้านกี่โมงวันนั้นเล่านิดนึง
ทั้งทั้งคู่มายื่นมายื่นที่มหาลัยใช่ไหม
มาที่มหาลัยเลยนะคะเรามาสู้อยู่ด้วยกันเลยทั้งวันเลยนะคะ
อืมอ่ะพี่อาจเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้น
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อมันเป็นปัญหาเรื่องความล่าช้าของการส่งเมลจากที่นู่นมาที่นี่ครับแล้วก็เลยต้องนั่งทำเรื่องทำเรื่องส่งส่งให้อาจารย์ที่นู่นทีละคนทีละคนทีละคนครับ
อืม
ก็ปกติวางแผนไว้ว่าประมาณบ่ายหนึ่งอย่างนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วก่อนเที่ยงก็น่าจะเสร็จแต่วันนั้นก็ลากยาวไปสี่ห้าโมงเลยครับกว่าจะได้ก่อนทุกคนจะได้เมลครบแล้วก็
อืม
กรอกกรอกข้อมูลในตัวเว็บให้เสร็จ ครับ
อืม นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะระบบนี้เราก็แก้ไขไม่ได้คือสิ่งที่แก้ไขได้คือเราต้องประสานงานกับทางฮั่นปั้นนะคะทางศูนย์ใหญ่ที่จีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่แบบมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะเราก็สู้กันค่ะเด็กๆก็สู้อาจารย์ก็สู้คือแบบโอเค
อืม กรอกยากไหมคะ
กรอกยากไหมลูกกรอกยากไหมพี่ตีแชร์นิดนึง
ก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่า เอช เอส เค สามมันยังไม่ได้ครอบคลุมถึงศัพท์ที่เราจะต้องกรอกในใบสมัครอะค่ะ แต่ว่าก็ดีที่มีแบบเราช่วยตลอดแบบเดินมาถามยกมือก็คือแบบเขามาตลอดเนี้ยค่ะ ก็คือแล้วก็มีเพื่อนด้วยเพื่อนก็ช่วยช่วยช่วยกัน
อืมช่วยกันวันนั้นทุกคนคือแบบ happy มากคือทุกคนช่วยเหลือกันเพราะว่าหนึ่งเราเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าอย่างที่บอกว่าพี่แบบสักเที่ยงไม่เกินเที่ยงหรือแบบมันก็เสร็จแล้วแต่ใครจะไปรู้อยู่ดีๆระบบงอแงซะงั้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบเนี่ยล่มได้แน่นอนเพราะว่าไม่ใช่มีแค่สวนดุสิตที่จะสมัครนะคะมันทั่วโลกค่ะลูกนะคะสมัครไปที่ฮั่นป้านขงจือใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราจึงแบบหนูมาด้วยกันลูกเราจะได้ลงเรือลำเดียวกันนะคะอันนี้ก็ก็ประทับใจเนาะจากเหตุการณ์วันนั้นแล้วก็ทำให้เด็กๆทุกคนคือก็สำเร็จนะคะที่แบบได้ตามเป้าหมาย
อืม อืม ตอนนี้ทั้งคู่เตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการไปเรียนที่จีนหนึ่งปีฟิตภาษาจีนมากน้อยแค่ไหนคะ กังวลไหมกับการที่ต้องไปเรียนทุกวิชาเป็นภาษาจีนอ่ะ
อืม
ผมก่อนก็ได้ผมก่อนก็ได้นะหรือใครก็
ก็
ค่ะ
ผมก่อนนะ
อ่าอาจเชิญค่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันก็มีความกังวลบ้างครับในช่วงแรกๆแต่ผมรู้สึกว่าไปอยู่ที่นู่นแล้วถ้าปรับตัวปรับตัวได้ไวเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะครับ
อืม ได้ได้ติวเข้มภาษาจีนเพิ่มไหมในภาษาจีนที่เป็นลักษณะของ academic อะค่ะ เป็นอ่าศัพท์วิชาการอะไรอย่างเงี้ยได้ไปเพิ่มเติมไหม
อ๋อ ก็มีเพิ่มเติมบ้างครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำเป็นแบบ daily อย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงนี้ก็ผมก็มีที่แบบว่างานที่ต้องทำเหมือนกันครับมันก็เลยหาช่วงทำยากแต่ก็แบ่งแบ่งมาใช้แบ่งแบ่งมาด้วยครับ
พี่อาจ เก่งมากเลยพี่อาจทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เก็บตังค์ไปเที่ยวที่จีนเหรอจ๊ะ
อ่าช่วงนี้เก็บเก็บตังค์ใช้ค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้เนี่ยแหละครับ
เออเกือบ
พี่อาจทำงานอะไรลูกเล่าให้น้องฟังได้ไหมได้นำความรู้ที่เรียนปริญญาตรีไปใช้ในการทำงานไหม
ครับผม
อันนี้คืองานพิเศษนะคะ
อ๋ออัน อันนี้งานพิเศษครับอันนี้
อืม
ต้องอันนี้น่าจะบอกว่าเป็นทำเกี่ยวกับดู ให้ เป็นด้านลูกค้าสัมพันธ์นะครับส่วนมากแต่จะไม่ค่อยได้ใช้จะไม่ค่อยได้จะไม่ค่อยได้ใช้
อืม
ภาษาจีน
วิชาที่เรียนมากภาษาจีนภาษาจีนก็มีได้ใช้นิดหนึ่งครับแบบว่าก็ก็มีลูกค้าคนจีนอย่างนี้บ้างก็มาบ้างก็ได้ฟังรู้เรื่องพอรู้เรื่องคุยสื่อสารได้นิดหนึ่งครับ
อืม อืมแล้วใช้ภาษาอังกฤษไหม
แต่ภา หลักๆใช่ครับหลักๆก็คือใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละครับตอนคุยกับลูกค้า ครับผมก็อันนี้ที่ทำก็จะมีทั้งรับฝากกระเป๋าเนี่ยพวกงานไทเฟกเนี่ยครับไทเฟกงาน
อืม
บางกอกเกมเนี่ยครับแต่ส่วนมากที่ทำหลักๆเลยก็จะเป็นให้ให้จุดยืมรถเข็นครับอ่ะอันนี้ก็จะมีทั้งลูกค้าต่างชาติครบเลยครับแต่แล้วก็ลูกค้าไทยส่วนแต่ถ้าที่ผมทำเนี่ยมันจะใช้ skill มันส่วนมากมันจะใช้ทักษะด้านการ สื่อสารมากกว่าครับ
ติดต่อสื่อสารเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นั้นหนึ่งก็คือเราจะไม่กลัวแล้วล่ะกับการสื่อสารกับชาวต่างชาติเพราะเราได้สัมผัสเยอะเนาะพี่ตรีล่ะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการไปเรียนที่มหาวิทยาลัยกวางสียังไงบ้าง
ถูกต้อง
ตอนนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆเลยค่ะแต่ว่าพยายามที่จะแบบฟังรายการจีนวาไรตี้ต่างๆเนี่ยหรือว่าพยายามแบบว่า ท่องศัพท์ เอช เอส เค สี่ ให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแบบในอนาคตเราต้องไปสอบอีกก็เป็น
อืม
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ยังถ่ายรีวิวอยู่ไหมลูกแต่งหน้านางแต่งหน้าสวยนะคะคือเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังนะคะยังแข่งทำอยู่ไหมลูกตอนนี้
ก็ยังทำอยู่บ้างค่ะแต่ว่าบางทีมันก็ไม่สะดวกเนี่ยบางช่วงมันไม่สะดวกทำตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็พยายามจะทำให้ให้แบบมันถี่ขึ้นค่ะ
อืมนะคะคือเป็นอะไรที่ทั้งสองคนนี้คือแบบเป้าหมายแรงกล้ามากนะคะทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องงานพิเศษงานอดิเรกส่วนตัวก็คือทุกอย่างมันสามารถที่จะมาแบบรวมเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็
อืม
happy มากๆเวลาผ่านมานะคะ
อืมเอาละค่ะ ตอนเนี้ยทั้งคู่เนี่ยอาจจะกำลังจะไปจีนแล้วผ่านการเรียนที่สวนดุสิตมาแล้วสองปี
ค่ะ
คงจะมีประสบการณ์เรื่องของการเรียนเรื่องของการปรับตัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแนะนำโอเคน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเรียนในปีนี้บ้างว่าเออในระยะเวลาสองปีเนี้ยเราจะเจออะไรบ้างแล้วเราควรจะแก้ปัญหาหรือว่าปรับตัวอะไรยังไงในระยะเวลาสองปีที่เรามาเรียนที่นี่ก่อนที่จะไปจีนนะคะพี่อาจคะ
อืม ค่ะ
ครับอย่างอย่างแรกเลยคือว่าน้องๆเนี่ยจะต้องสอบ เอ เอช เค สามไม่ผ่านใช้เกณฑ์เดิมไหมครับอาจารย์ตอนนี้
ยังเกณฑ์เดิมอยู่ลูก
อืม ค่ะ
โอเคครับก็ก็คืออย่างแรกเลยเวลาเข้ามาเนี่ยไอสภาพแวดล้อมเนี่ยเราก็จะเจอคนที่แบบว่าเออเก่งมาแล้วบ้างก็มีหรือว่ากลางๆก็มีอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเราไม่ได้เลยเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ต้องคิดก็คือเราไม่ต้องกดดันตัวเองครับเราเราวัดผลจากเราวัด performance ในการเรียนเนี่ยของเราด้วยตัวเราเองก็พอไม่ต้องไปวัดด้วยคนรอบข้างก็ได้ครับมันมันจะได้แบบว่าลดความกดดันลงแล้วมันก็จะทำให้เราเรียนได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ถ้าจะพูดก็คือมันตอนระหว่างเรียนเนี่ยมันจะมีเรื่องกิจกรรมเข้ามาแทรกด้วยครับก็คือจะได้ซึ่งน้องๆเนี่ยพี่มองอาจจะมองว่ากิจกรรมบางอันมันดูแบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้แบบว่าเออเราทำไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ฝึก skill อะไรแต่พี่แต่ตอนนี้พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่ถึงปีสามแบบพี่ได้ไปค่ะแบบว่าพี่ได้รู้ระบบองค์กรงานในองค์กรของหลายองค์กรมากเลยเพราะพี่พี่ได้ช่วยหลายหลายคนเหลือเกินในการทำงานพวกเนี้ยพี่มองพี่บอกเลยว่าไอ้ทุกอย่างที่น้องๆได้ฝึกในการทำทุกกิจกรรมเลยเนี่ยน้องๆได้ใช้แน่ๆ <laughs> มันเป็น skill มันกลายเป็นเหมือนแบบว่า soft skill ที่น้องๆทุกคนควรจะมีก่อนที่จะแบบว่าได้ทำงานพวกนี้ได้เข้าไปทำงานได้ได้ฝึกงานพวกนี้ครับ
อืม
เช่นถ้าถ้าให้ผมพูดก็พวกตัดต่อวิดีโอทำอินโฟกราฟิกทำ
อืม
หาทำพวก research พวกนี้ครับอันนี้สำคัญหมดเลยครับไม่ว่าจะทุกสายงานไหนต้องได้ใช้กันหมดเลย
อืมก็คือเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ได้ทำระหว่างการเรียนเนาะตอนเรียนก็อาจจะบ่นโอ้ยอาจารย์กิจกรรมเยอะจังเลย
เออ
พี่ตรีล่ะคะตอนเรียนเนี่ยกิจกรรมเยอะตอนนั้นเนี่ยหนูรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยไหมรู้สึกว่าแบบอ๋อไม่ไหวอะไรเงี้ยรู้สึกแบบนั้นไหม
ก็เหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราก็อยากแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลยก็ทำไปอะค่ะใช่เพราะว่ามันก็ได้เป็นเป็นไปได้กับตัวเราอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคค่ะ
อืม อืมให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้างเกี่ยวกับการเรียนและการร่วมกิจกรรม
อืมพี่จะบอกว่าเข้ามาอย่างเงี้ยคือมันปรับตัวไม่ยากเลยตอนที่พี่แบบก่อนที่จะเข้ามหาลัยก็จะมีคนพูดเยอะแยะว่าแบบเอ้ยมันไม่เหมือนมัธยมนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับพี่พอเข้ามาแล้วอะคือเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ต่างกันมากแล้วพี่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบ เอ่อต้องปรับตัวยากขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็จะมี skill ด้านภาษาจีนที่ถ้าน้องๆคนไหนไม่มีพื้นฐานมาก่อนพี่ก็แนะนำว่าแบบอาจจะลองท่องศัพท์มาหรือว่าเรียนพื้นฐานมาก่อนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าถ้าใครแบบไม่สะดวกที่จะเรียนมาก่อนอะไรเงี้ยก็มาเริ่มเรียนพร้อมกับเพื่อนก็ได้เพราะว่าพอเพื่อนเก่งแล้วเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนยิ่งพุชตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมให้ดูคนที่เก่งเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ดูคนที่เก่งแล้วเราก็ต้องแบบ
เออทำตามเขาเออแต่แต่อย่าไป
ไล่ให้ทันอืม
ใช่
เปรียบกับเขานะลูกนะคะ อย่างที่พี่อัดบอกเนาะเออแข่งกับตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม โอเคเนาะ
โอเคก็วันนี้ก็น้องๆที่กำลังจะเปิดเทอมในอาทิตย์หน้านี้เนี่ยก็น่าจะมีแรงบันดาลใจแล้วก็เลิกกลัวเลิกกังวลใจกันได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่ตีกับพี่อัดก็ได้มาเล่าให้ฟังกันแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะพูดคุยส่วนตัวนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้พี่ตีกับพี่อัดเนี่ยฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะเผื่อน้องคนไหนดูอยู่นะคะ
อืม
หรือย้อนมาดูเนี่ยแล้วอยากจะถามเชิงลึกนะคะ ก็ปรึกษาได้เลยนะคะอ่ะให้พี่อัดฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อะไรก็ได้ลูก Facebook Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไอ จี ก็ได้ครับ เป็นอัศดายุทธ
ค่ะ
underscore ครับ ก็ A U D S A D A Y U T underscore ครับ
ค่ะพี่ตีล่ะคะน้องจะไปติดตามหรือว่าคุยกับพี่ตีได้ที่ไหนคะ
ค่ะ
ของพี่ถ้าอยากอยากโอ้ของพี่ถ้าอยากทักมาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาได้ที่
ค่ะ
ไอ จี ค่ะชื่อ T E E A P Y แล้วก็ underscore หรือว่าจะไปติดตามช่อง YouTube ก็ได้ค่ะ ชื่อชื่อเดียวกันเลย
นี่
T E E A P Y underscore ค่ะ
นะคะ E E
T E E
T Y ตีตีนะคะเอ่อ
T โอเค underscore แล้วอะไรนะลูก
ค่ะ
ตีอภิญญาค่ะย่อมาจากอภิญญา
T
A P Y
A
อ๋อ A P Y นะคะ
P Y อืม
ใช
ก็ไปติดตามได้
่
โอเค เดี๋ยวก่อนจะจากกันวันนี้อยากให้สองคนพูดให้กำลังใจแล้วก็แบบเหมือนยืนยันกับน้องหน่อยว่า เรื่องการขอทุนสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนเลย
ค่ะ
มีความเป็นไปได้อ่ะพี่อัดก่อนเลยอ่ะพูดให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ เรื่องของความ เป็นไปได้ในการขอทุนสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีภาษาจีนมาก่อนเลย
เอ่อก็ น้องๆอาจจะกังวลว่ามัน เอช เค สามมันน้องๆอาจจะคิดว่าสองปีอาจจะไม่ทันอาจจะไม่ไหวนะฮะแต่ผมที่มองว่าถ้าน้องมุ่งมั่นจริงๆเนี่ยแล้วแล้วน้องตั้งใจกับมันจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่ายังไงมันก็ผ่านได้แล้วก็ตัวที่ใช้ติวข้อสอบ เอช เค สามเนี่ยมันแทบจะตรงกับในข้อสอบเลยครับน้องๆก็คือขอแค่น้องติวมันทุกแบบว่าด้วยความสม่ำเสมอแล้วก็ความพยายามเนี่ยยังไงพี่ว่ายังไงก็ผ่านแน่นอน ไม่น่าจะยากมากครับ แล้วก็ต้องได้กิจกรรมน้องๆก็ต้องเอาให้มันให้ดีด้วยควบคู่กับการเรียนครับ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งใน factor ที่ใช้ใช้ในการแบบว่า เขาเรียกไง
ยืด
แข่งขันยื่นใช่ใช้ในการยื่นใช้ในการยื่นทุนเหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็ พยายามทุกคนนะครับ เรียนสาขานี้เรียนไม่ยากครับ แต่ก็ต้องตั้งใจกับมันจริงๆ ครับ
ค่ะ พี่ตีคะ
ค่ะ
ของพี่นะคะก็คือก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะถ้าเราแบบตั้งใจแล้วเราเชื่อว่าเราจะสามารถสอบทุนได้แล้วเราก็ทำมันทุกวันทุกวันอะแรกๆว่าเออแรกๆเริ่มอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันจะต้องยากค่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปถ้าเราทำมันทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยพยายามฝึกทำข้อสอบจำได้ว่าของพี่คือแบบทำข้อสอบประมาณร้อยรอบคือแบบวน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 ไปจนแบบมันพอไปเจอในข้อสอบมันจะชินเลยอะค่ะนั่นแหละแล้วก็สำหรับเรื่องเรียนก็
อืม
นั่นแหละค่ะขยันขยันเรียนตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจารย์ที่สวนดุสิตก็ใจดีค่ะแล้วก็กิจกรรมทำคู่กันไปด้วยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่จะติดตัวเราไปตอนทำงานค่ะ
เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะทำได้เหมือนพี่เนาะ
ใช่ครับ
ทำได้แน่นอนค่ะถ้าตั้งใจเราทุกคน
แน่นอน
โอเค
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ว
เนาะเป็นคำยืนยันจากพี่สองคนแล้วเนาะว่านี่แหละสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาเลยแต่ตั้งใจเนาะภายในระยะเวลาสองปีเท่านั้น
ใช่ค่ะ เออ ใช่ค่ะมันก็จะออกดอกออกผลให้เห็นเลยนะคะ
อืม โอเคค่ะขอบคุณพี่อัดแล้วก็พี่ตรีมากค่ะแล้วก็วันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
เนาะ Facebook Live ของหลักสูตรเรานะคะหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็ขอลาน้องๆไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ บ๊ายบัาย
บ
บ๊ายบายลูก
<chuckles>